สวัสดีชาวเนต้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาทดสอบงานซ่อมกล่อง CDU ครับหรือว่า Onboard Charger กล่องนี้นะครับเป็นของคุณข้าวฟ่างครับจังหวัดพิษณุโลกครับ ดูที่เลข Serial Number นะครับด้านข้างนี้นะครับผมจะนับเป็น 6 ตัวท้ายนะครับ เลข 250315 นะครับ ก็มาด้วยอาการเหมือนๆกันหมด แต่จุดเสียก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ modify ให้เรียบร้อยตามสไตล์ของผมนะครับ จากตัวเดิมเกรดอะไหล่มันค่อนข้างจะต่ำนะครับ เราเปลี่ยนเกรดอะไหล่ให้สูงขึ้นนะครับ ใครที่ดัดแปลงพัดลมอะไรมาแล้วนะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่ใช่ว่าดัดแปลงแล้วเปล่าประโยชน์ไม่ใช่นะครับ การดัดแปลงให้ระบบระบายความร้อน ทำงานได้ดีนะครับ ก็เป็นผลดีต่อกล่อง CDU เป็นผลดีต่อรถนะครับ กล่องนี้ก็เป็นกล่องเดิมของรถคันนี้นะครับ ก็อาการเดียวกันนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วชาร์จดูแล้วนะครับ โดยไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับ เปิดแต่สวิตช์กุญแจไว้นะครับ พอไม่ได้เปิดแอร์พัดลมจุดนี้จะไม่ทำงานนะครับ และค่าความร้อนถึงค่าของมันนะครับ พัดลมถึงจะหมุนครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปแก้ไขในเรื่องของพัดลมเลยนะครับ เราแก้ไขในกล่อง CDU ให้มันแข็งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำยาหล่อเย็นจะไม่ระบายในระบบนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ต้องอยู่ได้นะครับ ดูแล้วตอนนี้นะครับผมไม่ได้ต่อน้ำยาหล่อเย็นเห็นไหมครับ เสียบอยู่ที่กล่องเดิมของมัน ก็ต่อขั้วลบชุด 12 โวลต์นะครับขั้วบวกนะครับ ต่อปลั๊ก AC ครับปลั๊กไฮโวลต์ปลั๊กแอร์ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ถ้ากล่องใช้งานได้ปกติเราต่อไฟ 12 โวลต์ภาค charger พร้อมที่จะทำงานเลยนะครับ ตอนนี้หน้าจออาจจะยังไม่ติดนะครับ แต่มีกุญแจอยู่ในรถแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบชาร์จไฟ AC เลยแล้วกันนะครับ โดยยังไม่ไปดูที่หน้าจอครับ ก็ใช้ charger แบบฉุกเฉินนะครับที่ติดมากับรถ ทดลองกันเลย ใส่เข้ามานะครับ ไฟเขียวมาแล้วนะครับ ไฟน้ำเงินมาแล้วนะครับ ไฟด้านหน้าคอนโซลนะครับขึ้นสีเขียวกระพริบแบบนี้นะครับ แปลว่ามีการชาร์จแล้วนะครับ และตอนนี้แบตเตอรี่ ของ แบตลูกใหญ่นะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ค่า SOC อยู่ที่ 98 ครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ทดสอบลองเอากล่องของมันชาร์จนะครับ นะ มีการชาร์จปกติครับ ที่ 14 โวลต์ครับ มันก็จะมีบวกลบเป็นธรรมดาครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดกุญแจรถนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ในรถกันเลยครับ รถคันนี้ตั้งไว้นะครับ เวลาเปิดประตูรถ หน้าจอจะติดให้เลยครับ หน้าจอติดแล้วนะครับ แบตเตอรี่มีที่ 98% อย่างที่บอกครับ แล้วก็มีเลเวลขึ้นแบบนี้ มีรูปปลั๊ก ไม่มีรูป Error ใดๆนะครับ แปลว่ามีการชาร์จปกติ กล่องนี้ซ่อมใช้งานได้แล้วนะครับ ดูที่ไฟคอนโซลครับ สีเขียวกระพริบแบบนี้ครับ ถือว่าปกติ ตอนนี้ On Board Charger ที่ผมซ่อมและต่อใช้งานทดสอบดูอยู่ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ต่อท่อน้ำหล่อเย็นนะครับ ลองเปิดแอร์ดูครับ ไม่มีโค้ด Error ใดๆ เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วครับนะอีก 12 นาทีนะครับ จะเต็ม 100% ถ้าไปชาร์จตามปั๊มนะครับ ถ้าชาร์จถึง 80 เราจะหยุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะลดกำลังชาร์จครับทำให้ชาร์จช้าลงครับ บางคนก็ไม่รอแล้วนะครับ ถึง 80 ก็ขับต่อเลย ก็ดีนะครับ เป็นการถนอมแบตด้วยครับ เนื่องจากว่าเป็นแบต high volt นะครับชาร์จเร็วใช้เร็วเกินไปนะครับ มันก็อาจจะทำให้แบตเสื่อมได้ง่ายนะครับ มันมีค่ากรองแอร์อะไรด้วยนะครับ อยู่ด้านท้ายๆ เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อนนะครับ เราชาร์จด้วยไฟ AC อยู่ แล้วก็ On board charger ครับ ไม่ได้ต่อน้ำยาหล่อเย็นด้วยครับเลยลอยไว้ อันนี้ก็ดูโค้ดครับ แบบเรียลไทม์อุณหภูมิอยู่ที่ 53 อันนี้ 39 แบตเตอรี่ลูกเล็กครับ 14.14 ดูนะครับ ทดสอบกันแบบนี้เลย ไม่มีน้ำยาหล่อเย็นครับ ลองวัดอุณหภูมิครับ มันจะร้อนตรงข้างนี้นะครับ มันไม่ได้ร้อนที่ฝา อยู่ที่ 45 46 เลยครับ ที่ตัวเซ็นเซอร์ภายในกล่องครับ บอกอยู่ที่ 53 ตัวกล่องข้างนอกครับ 44 อย่างที่บอกนะครับ มันร้อนข้างในครับ มันไม่ได้ร้อนข้างนอก มันร้อนที่ตัวอะไหล่ เราวัดด้านข้างครับ 46 47 เอามือจับดูก็ได้ครับ มันจะร้อนตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นช่องซิงค์ที่ใช้น้ำยาหล่อเย็นหมุนวนไว้ครับ ส่วนด้านฝา <laughs> ไม่ร้อนครับ ร้อนตรงข้างนะ ใครที่เจาะแล้วพัดลมใส่ มันไม่ได้ช่วยอะไรครับ เราต้องแก้ไขให้ถูกทางด้วยครับ วัดแบบเรียลไทม์ครับ เอาละก็พร้อมที่จะจัดส่งครับ ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหา ก็ยังชาร์จปกติครับ นี่ เดี๋ยวมาลองกับอีกกล่องนึงนะครับ ที่คุณลูกค้าส่งเข้ามาครับ อันนี้มาจากจังหวัดสงขลาเลยครับ โอ้โห ตอนนี้กล่องมันร้อนแล้วนะครับ ร้อนลามขึ้นข้างบนละ ที่จริงมันจะร้อนด้านข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวลองกล่องนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กล่องนี้จากพิษณุโลกครับ พร้อมที่จะจัดส่งครับ